咁我哋就係咁樣樣嘅啫，即係唔需要
Live TikTok ดันยอด
放一個，呢個放一個。
จริงไหม
跳一跳。
พี่ขอถือ TikTok เดี๋ยวดูข้าจะทำให้อัลกอริทึมคนดูข้าเยอะ
因為而家近咧危險啊嘛。即係如果我哋唔需要用咁多。
เราถือให้ไหม
ไม่เอา ต้องถือเองสวัสดีครับทุกคน
咁啊唔需要黐㗎啦。
สวัสดีครับ
我哋自己咁樣抌抌抌抌
สวัสดีครับ
係咯，
สวัสดีครับ
係啦，即係可以咁樣打
สวัสดีครับทุกคน
多謝我呢樣嘢。
หนึ่งสองสาม
เรียงอย่างเงี้ย
อ่ะ Do you still have a ticket for tomorrow?
Yeah, of course.
Of course, you can see us in Macau นะ
Yeah.
Very fun นะ For the international fan, you can buy ticket and fly right now.
Live streaming?
Yes, right now. Fly right now. Sell ticket, sell ticket.
Macau ticket and 大麥
Macau ticket.
And 大麥
Yeah.
大麥
大麦是什么意思？
Ticketing.
A ticket 大麦
Ticketing 係 Macau ticketing 係啊 website 嘛。
นี่ไง พี่เวฟ
ครับผม
อันนี้คือพ่อน้องจังโคตรเหมือนน่ะ
Yo.
โคตรเหมือนน่ะ
Because my fan is not for is
Oh.
นี่ไง
Hi.
อย่าลืมนะครับ See you in Vietnam อ้าวแฟนคือขายบัตรช่วยกันขายบัตรไงไลฟ์ขายบัตร
It's finished.
Yeah.
Yeah, we prepare for fan meeting tomorrow. We right now prepare for our fan meeting tomorrow.
Yes, and we have a special show for you.
Yes, and my note นะ เบี้ยวเห็นไหมหุยมันแปลกๆจริง ๆ ว่ะ
ไม่พี่ว่ามันแสงและเงาเปล่าตอนนี้เองยังไม่ได้ไฟส่องหน้ามีเงา
ออฟโรดคิกมี เห็นไหม บุบ 500,000ลงโล บุบ ดูดิ เนี่ยมันดูตรงนี้ดิมันดูนี่
อ๋อเห็น มันคือที่ อันนี้เปล่าวะ น้ำแข็งเมื่อกี้ป่ะ
เฮ้ยจริงด้วยว่ะ
น้ำแข็งป่ะ
คนจมูกผมบุบ บุบป่ะ But still the same นะเพราะว่าไม่ได้ทำนะ ดีนะไม่ได้ทำจมูกมาไม่งั้นนะโหย วันนี้หล่อกี่โมง ยมขนาดนี้น้องสนุกมากที่นี่ มาเจอกันได้นะครับเวียดนามแฟนเมียนมาฮัลโหล อะไรอ่ะ ไม่ผมจะเดาะ TikTok ให้ดอก
100 ที
1 2 3 4 5 6 7 8 9ขอหน่อยขอใหม่ได้ไหม
ให้ถึง 100
พี่โยนมา1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 5 16 17 18 19 20 21 2 23 24 25 26 27 29 30 31 32 33 34 25 6 เฮ้ยโทษ ครับก็ฝากทุกคนนะครับผม ไปกดไลค์คลิป TikTok ผมด้วย คลิป TikTok ผมล่าสุดลงยังอ่ะพี่กับขุนพลอ่ะ พี่เห็นยังพี่ดูให้หน่อยไม่พี่ดูคลิปใน TikTok ผมให้หน่อยไม่ได้มาเขินอะไรอุ้ย
นึกว่าหมายถึงคลิปนั้น
มีปะ
4 3 2มาแล้วจ้า
พี่คนแรกที่กดไลค์หรือเปล่า
ค่าเลย ไปหลายคนแล้ว
เท่าไหร่ละ พันกว่า
5,800 คนดู
จริงปะเนี่ย
5,800 คนดู
หรือว่า 5,800 คนกดไลค์
1,500 คนกดไลค์
กี่นาที
5 minute
โหถือว่าช้า5 minute นี่ต้องคนกดไลค์500,000แล้ว Fighting for everyone เสียใจไม่ได้ไปกีฬา T-pop คนนี้เลยค่ะ <laughs> แม่ไม่ให้ไป เราเก็บความรู้สึกนั้นไว้แล้วมาเจอพี่ที่งานฟรีโอเคไหมแล้วก็ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานวันใดที่เรามีอิสรภาพทางการเงินแปลว่าเราจะไปดูคอนเสิร์ตเมื่อไหร่ก็ได้เอาตรงนี้เป็นกำลังใจไว้จริงๆยังเจอพี่ได้เยอะไม่ต้องคอนเสิร์ตก็ได้งานฟรีพี่ก็มีเยอะมากๆโดยเฉพาะปลายปีนี้มีงานฟรีเยอะมากๆเลย มาเจอพี่ก่อนนะเก็บกำลังใจไปแล้วก็ไปตั้งใจเรียนเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอิสรภาพทางการเงินเราจะไปติ่งเท่าไหร่ก็ได้ สู้ๆพี่รออยู่พี่ยังไม่แก่หรอกตอนนั้นน่ะ เพราะพี่ทำหน้าตลอดเวลาอยู่แล้ว สู้ๆนะ English word English word speak Chinese speak Chinese 大家好 Hello everyone 爸爸大 yes
ทุกคนดูเนี่ย เล่นเกมเนี่ยเหงื่อแบบ
โอ้ยทำไมเหงื่อมันแตกขนาดนั้นนะ เอาฟิลเตอร์ออกเหรอใครจะบ้าฆ่าตัวตายแบบนั้นละน้อง
ลองกับพี่เวฟ
อ่ะพี่เวฟเดี๋ยวผมลองเอาฟิลเตอร์ออกนะถ้าพี่เวฟรอดผมค่อยเอาออก
โยโย่โอ้ยเหมาะมันมากเลยเนี่ย
โคตรมีวัยรุ่นใครจะรู้ว่าเพิ่งอายุแบบ28
เฮ้ยอย่าไปพูดเรื่องตัวเลขเลยนะ อายครับ
ต้องมาไวๆให้ฟิลเตอร์มันจับหน้าผมไว้หนึ่งครับ
เฮ้ยอุ้ย
Yeah, we are the three boy. Three boy เอามันไม่ติดแล้วอะ Three boy.
มาแล้ว
Three boy in the world.
What's up man? What's up?
Yes, see you soon in Vietnam. Okay.
Yeah.
Okay. Oh, we are going to go to airport and fly back to Bangkok to have a dinner. แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาทำงาน เพราะว่ามีงานด่วน
อืม
ชอบกระต่ายขาวเมื่อวานมากเซ็กซี่ป่ะ ผมเซ็กซี่มากพี่เวฟเมื่อวานอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยอย่าเห็นเลยอ่ะ
โชว์เอวหวานเพราะว่าแบบเขาชอบเนื้อนมไข่
โอ้ย
ไม่พี่คำว่าเนื้อนมไข่มันคือคนแบบเต็งๆมีเต้าไง
โอ้ เฮ้ย
โคตรจะพิต้าครับ baby เจอนะครับ baby
เค baby
เจอนะเปล่าไป ไป
มี backup dancer อยู่ข้างหลังด้วย นี่
เออ ไว้แรป yo My name is Brian เธอจะไม่ฉันไม่ก่อนดีเจมอลลี่ก่อนดีเจ เหมือนปะ
แย่จังดีแย่จัง
ร้องไงอ่ะ
แย่จัง ทำไมดูคล้ายว่าเธอร้ายตรงใจ เพลงใหม่
ทำไมฟังเพลงกันเป็นหมดเลยวะ
ไอ้นี่ดีกว่าเธอไม่เคยเข้าใจโอมฮาร์
So ไม่เข้าใจใส่คม heart yes <clears throat> คม heart yeah do it sad and I woo
ยังอุ๋ง
fear
เอ็นทีขอกินน้ำ
of love มัน ไอ้นี้ใช่ไหมล่ะ
มันแค่คิดอยู่ว่ามันไอ้นี้เบี้ยวเปล่าวะ
เบี้ยว แล้วพี่ทำอะไรได้ พี่ก็ทำอะไรไม่ได้
ทำใหม่
ไม่ได้ทำไม่ซ้ำ
กินผ้ายังไม่กิน เมยโย
สวัสดีครับ ไปจากฉันได้แล้ว วมันไม่ผมร้องไม่เหมือนมันต้องเป็นมันไม่เหลือเวลา ให้แก้ไข ทำไมเป็นตักชิโร่อะ
ไอ้ตรงไข่อะเหมือนเลยอะ
เหมือนนะสิ่งที่เธอทำตอกย้ำให้จำว่ามันเจ็บแค่ไหน ให้เพลงนี้เป็นเพลงสุดท้าย อะไรต่อนะ
ใคร
อุ้ย
จากฉันได้ไหมคนใจร้าย
พี่ขี้แตก
อุ้ย
ร้องดังเกิน
โอ้ทำไมพูดออก
พูดเล่นใครเขาขี้แตกจริงๆผมถามจริงๆมันยังมีคนขี้แตกอยู่เหรอ
น้องไง พี่เคยเห็น
เฮ้ยอย่า
นี่เหรอ นี่เหรอ
ไม่มี ใครจะไปเป็นแบบนั้นน้องโตกันหมดแล้ว
โอ้โห พี่เอ๋ย ผู้รู้สถานการณ์เหตุการณ์
ไม่เอาลูก
อุ้ยเราต้องทิ้งกางเกงในเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
在中国我的开心啊，很好玩啊。但是澳门见哪里不到，看哪里都不到，看哪里都不到。但是因为那个太多了。但是某买台某买台某买台某钱某买台某钱人威你哋和我ทุกคนมาดูอะไรกันครับคือว่างเหรอ5,400คนมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะดูถ้าข้างหลังทำได้ครบ 1,000 ที ไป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 เจ็บจมูกอ่ะ蔡有福你不的中国什么呀？什么呀？你笑什么呀？微博吗？抖音吗？什么呀？我看不懂啊！写拼音吗？เฮ้ย มานี่มังกร มีคนส่งมานี่มังกรให้ผม好吃饭很多吃点好，你们也要很多多多吃点，但是我知道你们吃了很多了。喂，ไปอะไรอ่ะ เฮ้ย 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 Reaction reaction พี่นุ่น เฮ้ย เฮ้ย ไป ว้าว
เขาไม่ได้ทำจริงเสียงดังเลยนะเขาไม่ได้ทำเอง ทำสิ คุณเป็น
คนดู 6,000 อ่ะ ขึ้นมา1,000อ่ะ
อ๋อพอไว้เหรอ
ปวดหัวเลย
อันนี้
ว้าว
เอาอีกไหม อุ้ยปิงปอง
ชี
แดดี้ตุ๊กกี้
七千人在看我们的。
ว้าย
但是我在教他们来这里啊。
ว้ายเอารถทำอะไร ว้าย
เฮ้ย
เอารถ บ้า
ก็จะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ก็เกิด fan meeting ที่มาเก๊าไง
ว้าย ขนลุกเลยอ่ะ
What's going on? I'm just reaction of the to the here reaction. Yes, and it's just overreaction
เป็นรอบ
to make you guys tell that what's happened. And there's just only the friends that join here, they even know what's that the video feeling like me นะครับ
นะจ๊ะ
ก็จะไป feel เหมือนผมเท่านั้นแหละ 快快就是什么呀？快快就是อะไรอ่ะ
มันเปิดกล้องหลังอยู่นะตอนนี้
นินทาเหรอ快快就是夸我的意思โอ้โห อ่านไม่ทัน You listen very well, thank you.
ได้ค่ะ
Look at my face. I am Alexander Wu. I am Alexander Wu.
อีก 10วิเขาจะปิดฮอแล้วนี่ว่ะใช่ปะ
I was born I'm totally
ฟังจีนออกเมื่อกี้
โทรศัพท์หนูอยู่ไหนอะ
I'm totally Frank. Frank. Yes, I'm Frank. Call me 황구?
ไปเราไปตรงนู้นกัน เออเหรอเออ
อ๋อ 컬러 맞추세요.
เออเหรอเออเหรอ ใครเห็นบิบิมบับบิบิมบับ
อุ้ยพี่ฟังโทรศัพท์
เยี่ยมมึงบิบิมบับเกาหลี ให้ทำไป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 
ติ่มซำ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 
ดีครับแตง
ซ้ำติ่มซ้ำ
ติ่มซำติ่มซำ
ติ่มซำ
คนนี้นะครับ เป็นฝ่ายขายเราติดต่อมาได้
แกล้งแน่
ไม่ได้แกล้งนะ
แกล้ง
อุ๊ย อะไรอ่ะ ให้เหรอ อ๋อ อ้าว แล้วผมก็ต้องไปดิ อันนี้เงาะ
เฮ้ย
แฉ
แรงอะแรง
ถอนขนเลยทุกคน เหลือแต่
เขาให้ออกจากที่นี่
ขอให้ออกออกออก
เขาให้ออกแล้ว
ออฟโรด เอารถไปได้แล้ว
นุ่นกินแล้วไม่ทิ้งขยะ
แหม
เขาจะเปิดแฟนโปรเจกต์ที่มีแต่คนที่มาเข้าร่วมได้ดูอุ้ย <laughs> เชิญชวนแบบประชด กินข้าวด้วยนะครับพี่อูมาสิครับมานั่งกินข้างๆพี่สิครับ
น้องชายซื้อมาฝาก
อุ้ย what is that
เป็นมัดหน้า เป็นคอลลาเจน
โอ๊ย โชว์ไม่ได้อุ้ยขอบคุณครับของพี่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ซื้อมาฝากซื้อจากยุโรปซื้อจากยุโรป
เฮ้ย โอ้ from Europe เลยเหรอ Beauty by Nature
เขาบอกใช้ดี
มีไกลซิลีน
คอลลาเจนอะเป็นเจลมาส
อุ้ยพี่เดี๋ยวผมมาร์กจะผมจะไม่
ซื้อมาฝาก
อุ้ยมีเพนทานอลคือดี อันนี้ดี อันนี้
เขาบอกว่าดีมาก
ขออ่านหน่อย พี่ขอบคุณครับ
พี่ไปเที่ยวปารีสมาไงก็เลยซื้อ
นายแอสเซนมาอุ้ยเดี๋ยวผมจะ กลับไทยได้แล้ว bye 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 ก่อน
Yes
bye bye ก่อน bye bye ก่อน
บ๊ายบาย See you tomorrow.
อุ้ยเล่นปิงปอง
เอาดิ เล่นปิงปองกันแล้วล่ะ
โอ้โห
วะวะดีชายดีชายดีดี
ไม่
เอารถเอารถ พี่ถ่ายหน่อยผมจะแข่งกับรถ
ไปออฟโรดเลย
อ่ะ
เฮ้ย พี่แพรถ่ายผมด้วย
มาเดี๋ยวเราพนันกันนะครับพนันออนไลน์
ถ่ายผมด้วยถ่ายผมด้วย
อยู่ในกระเป๋าไนกี้
เอาพี่มันไม่เห็นใครเลย
แป๊บหนึ่งสิลูกแป๊บนึง
ดูนะ พนันใครครับ
อันนี้ไลฟ์
ถ้าใครลงฝั่งออฟโรดโอนมา
ห้ามพูดพนันพูดพงัน
พนันหนึ่งสองสาม
มาพงันกันพงันกันมา
ว้าว
1-0 1-0
1-0
มันสั้นอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เต้าสอง
โอ้โหโอ้โหโตไม่เท่ากัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่าโทษดิโทษฟ้าโทษลมหนึ่งสอง
ต้องฝั่งนี้ไม่เท่า
พลิกเด็ด
ไม่เสือใหม่
หนึ่งสองสาม
ใช่
ลูกใหม่ 1-3 1-3 เฮ้ย 4-1เปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนเป็นท่าของตะเกียบ
อ้าวอ้าวโอ้โหมาเปลี่ยนเลย
เสิร์ฟ
4-2
เฮ้ยเสิร์ฟออกเสิร์ฟออก 5-2เฮ้ยต้อง
โอ้โห
2
5-3
5-3 5
เฮ้ยอีกแล้วอ่ะ
ผมได้คะแนนสงสัยออฟโรดอ่อนให้ผม 6-3
เฮ้ยออก
ออก 4-6เราเล่นกันไม่
คือโต๊ะมันเล็กไงต้องกะแรงใหม่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย
Yes ลูกนี้ผมอ่อนให้ออฟโรดสำเร็จนะครับผมอ่อนให้ออฟโรด
ไอ้ไทยยังไง
น่ารัก
ไม่ได้เล่นนานมันตบไม่ไปอ่ะสะบัดไม่ออก
เฮีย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 
เอารถเอารถ เอารถเอารถชิเช่
เอาเลยเอาเลย
เอารถนี่นี่นี่ เท่าไหร่ละ
ไม่รู้เอาใหม่ zero zero
กูเชื่อ
เอาใหม่
นี่นำอยู่6-7นี่6-7
ไลฟ์อยู่ปะ
ชี
เสิร์ฟ
เฮ้ยโอ้ย ถ้าผมไม่ตกแล้วตาย7 เท่า เฮ้ย ผมตบไม่เป็นแล้วอะ
เดี๋ยวผมตบให้ดู
8-7
ตบให้ดู เฮ้ย
จัดจัด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้แบล็คแบล็คเฮ้ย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 
เฮ้ย
อันนี้ พี่แบบเนาะ จริงๆมันต้องสับกันสองลูกเสิร์ฟไหมเหรอ
ไม่รู้
ใครตายอีกคนนึงต้องได้เสิร์ฟอะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ เฮ้ยน้องปัญหากับพี่
มาผมตบเองมา
มาดิ
สั้นไปอ่ะ
0 0 8
เดียวโอเค
อะไรเรานำเยอะเลยเนี่ย บวกวินเนอร์แล้วมา
Only shop in Macau.
อ่ะไม่เป็นไรเอาใหม่เดี๋ยวให้รถตกหนึ่งทีนะ เอาใหม่เดี๋ยวพี่เสิร์ฟให้ตกไง ไม่ลง ไม่ลง
เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ
เอ้ย
สะใจเขาแล้วแหละเอาละครับทุกคน บ๊ายบาย เหนื่อยอ่ะ ไม่เคยไลฟ์ไม่เคยไลฟ์อะไรแบบนี้เลย